ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่นะครับอยู่ที่บริเวณ ซอยราชปรารภ 10นะครับซึ่งเป็นบริเวณสี่แยกที่เป็นจุดตัดระหว่างถนนศรีอยุธยากับถนนราชปรารภนะครับซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังถนนจตุรทิศนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับมีอุบัติเหตุนะครับรถยนต์นะครับ ตกบริเวณปากท่อนะครับซึ่งเป็นจุด ก่อสร้างท่อร้อยสายไฟใต้ดินนะครับ ครับซึ่งตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่เองนะครับก็อยู่ระหว่างการนำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะนำมาปิดทับบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะครับ โดยเบื้องต้นก่อนหน้านี้ก็มีการเทปูนนะครับเพื่อที่จะ ซ่อมแซมในจุดที่เกิดหลุมหรือบ่อที่ทำให้มีรถยนต์นะครับประสบอุบัติเหตุเมื่อวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีการนำแผ่นเหล็กดังกล่าวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมาวางทับอีก ชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ พื้นผิวของการจราจรนะครับ ครับก็สำหรับอุบัติเหตุนะครับเมื่อวานนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับโดยจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณถนนศรีอยุธยามุ่งหน้าถนนจตุรทิศนะครับเมื่อวานนี้ก็พบเป็นรถยนต์นะครับประสบเหตุช่วงล้อหน้านะครับตกลงในช่องถนนที่ทรุดตัวนะครับที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้มีการปิดการจราจรนะครับเช่นเดียวกับตอนนี้นะครับที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการปิดการจราจร ชั่วคราวนะครับโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของตำรวจเองระบุนะครับว่า จะเร่งซ่อมนะครับให้ เปิดการจราจรใช้งานทันก่อน 9 นาฬิกานะครับแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเนื่องจากว่าปูนนั้นยังไม่แห้งดีนะครับก็มีการเปิดช่องการจราจรจำนวน1ช่องทางให้ประชาชนสามารถใช้สัญจรไปมาก่อนได้นะครับแต่ล่าสุดตอนนี้ก็คือมีการปิดช่องทางการจราจรไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการนำแผ่นเหล็กนะครับมาวางกั้นเพื่อที่จะซ่อมในส่วนที่ เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะครับ ครับโดยเมื่อวานนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับทางด้านของนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายวิษณุทรัพย์สมพลนะครับรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยได้มีการใช้อุปกรณ์นะครับในการยกรถคันที่ประสบเหตุขึ้นมาอย่างปลอดภัยนะครับ โดยทางด้านของผู้ว่าชัชชาตินะครับกล่าวว่าจุดเกิดเหตุจุดนี้นะครับเป็นงานก่อสร้างท่อร้อยสายไฟหรือ Pit Jacking นะครับซึ่งเป็นขนาดท่อระบายน้ำเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.8 เมตรนะครับในโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบนถนนศรีอยุธยาและถนนพระรามที่ 6 นะครับเบื้องต้นนะครับจากการดูคลิปก่อนเกิดเหตุนั้นเห็นได้ว่ามีรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับวิ่งแล่นผ่านบริเวณจุดที่เกิดเหตุก่อนที่รถยนต์คันที่ประสบเหตุจะวิ่งตามมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ขณะที่ทางด้านของนายวิษณุทรัพย์สมพลนะครับรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ระบุนะครับว่าลักษณะของฝาท่อคอนกรีตนะครับที่เกิดเหตุนั้นมีลักษณะคือวางธรรมดาก็คือเป็นการใช้ ค้ำยันทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ซึ่งโอกาสที่จะมีการเลื่อนเป็นไปได้ยากนะครับ แต่หลังจากนี้จะมีการเข้มงวดในเรื่องของน้ำหนักของรถบรรทุกนะครับ โดยแผนที่วางไว้ก็คือจะมีการติดตั้งตัววัดน้ำหนักก่อนขึ้นสะพานนะครับรวมถึงเช็คสภาพของอุปกรณ์และก็สภาพของ อายุการใช้งานของสะพานต่างๆนะครับว่าเปิดมานานแล้วหรือไม่นะครับ ครับก็สำหรับสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะครับก็ยังมีการซ่อมแซมถนนดังกล่าวอยู่นะครับโดยตอนนี้ได้มีการเทปูนนะครับเพื่อที่จะปิดจุดที่เป็นหลุมบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตอนนี้อยู่ระหว่างการนำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่นะครับมาวางทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สามารถเปิดการสัญจรได้ตามปกตินะครับ ครับซึ่งในส่วนของด้านการจราจรนะครับที่บริเวณถนนศรีอยุธยานะครับแล้วก็ถนนราชปรารภที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการจราจรค่อนข้างที่จะติดหนักเช่นเดียวกันนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้แนะนำให้ประชาชนนะครับที่ต้องการจะผ่านบริเวณถนนศรีอยุธยาและมุ่งหน้าไปยังจตุรทิศนะครับให้ขึ้นบริเวณสะพานด้านบนนะครับ ที่ยังเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่เป็นแค่ในช่วงด้านล่างนะครับที่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ครับ ถามว่าท่านบอกว่าท่านจะไลฟ์ที่นี่ก่อนเพราะว่าเขายังซ่อมไม่เสร็จอยู่ ใช่ยังซ่อมอยู่เลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปนู่นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการจราจรเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่นะครับมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรอยู่นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับก็มีการวาง แผ่นกั้นนะครับ พร้อมกับติดป้าย ว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับ ไปใช้และก็หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวก่อนนะครับ ครับเบื้องต้นจากสถานการณ์ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่นะครับ กว่าจะมีการนำแผ่นเหล็กมาวางกั้นครบ ก็ในส่วนของแผ่นเหล็กดังกล่าวนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้รถเครนยกนะครับรวมถึงใช้เจ้าหน้าที่อีกมากกว่า10คนนะครับในการช่วยกันวางแผ่นดังกล่าวนะครับเพื่อปิดทับจุดที่เป็นบ่อหรือหลุมที่เกิดเหตุในวันนี้นะครับ สน.ดินแดง ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ทีมข่าวนะครับลงพื้นที่อยู่ที่บริเวณจุดที่เกิดถนนทรุดตัวนะครับก็คือที่บริเวณปากซอยราชปรารภ10นะครับบนถนนศรีอยุธยานะครับมุ่งหน้าถนนจตุรทิศนะครับ อยู่ที่บริเวณใต้สะพานนะครับซึ่งเป็นจุดที่ เป็นทางก่อนขึ้นสะพานนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปบริเวณแยกจตุรทิศนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับรถยนต์นะครับ ล้อหน้าติดอยู่ที่บริเวณฝาท่อนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เป็นโครงการก่อสร้าง ท่อร้อยสายไฟใต้ดินนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของผู้ว่าชัชชาติเองก็ลงพื้นที่นะครับพร้อมกับ นายวิษณุทรัพย์สมพลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อมาตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุนะครับ แต่ล่าสุดวันนี้นะครับการจราจรก็ยังคงต้องปิดอยู่2ช่องทางนะครับเนื่องจากว่าการก่อสร้างซ่อมแซมนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะครับ โดยเบื้องต้นตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองได้มีการ เทปูนนะครับเพื่อที่จะ ปิดในส่วนที่เป็นหลุมบ่อไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงตอนนี้อยู่ระหว่างการนำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่นะครับมาวางทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับในการจะเปิดเส้นทางการจราจรนะครับ โดยก่อนหน้านี้ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เองนั้น ระบุนะครับว่าก่อนหน้านี้พยายามเร่งซ่อมแซมนะครับให้เปิดการจราจรก่อนเวลา 9 นาฬิกานะครับแต่จนถึงณตอนนี้เวลา 9:30 น.แล้วนะครับ ก็ยังคงต้องปิดการจราจรในบริเวณจุดเกิดเหตุอยู่นะครับเนื่องจากว่าการซ่อมแซมนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เองได้มีการเปิดการจราจร1ช่องทางนะครับเพื่อที่จะระบายรถในจุดดังกล่าวเนื่องจากว่าเป็นจุดที่การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ แต่ตอนนี้ปิดการจราจร2ช่องทางอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่รถเครนนะครับที่บรรทุกแผ่นเหล็กขนาดใหญ่มานะครับเพื่อที่จะมาซ่อมในจุดที่เกิดเหตุนั้นเข้ามาในพื้นที่จึงจำเป็นต้องปิดการจราจรในจุดนี้ไปก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นจากการดูแล้วน่าจะใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะรอให้ทางเจ้าหน้าที่ทำงานกันไปก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะครับทีมข่าวก็จะมารายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับที่สำนักข่าว INN นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ